คนวาสนาดีเขามีเส้นลายมือแบบไหนกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ฝากกดถูกใจกดติดตามอาจารย์บอสกำแพงเพชรไว้ก่อนเลยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการที่จะได้ฟังเคล็ดลับดีๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยคนที่จะมีวาสนาดีๆไม่จำเป็นต้องมีเส้นวาสนาที่สวย แต่ว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนั้นมาดูกันเลย สัญลักษณ์ที่หนึ่งนั่นคือจะเป็นคนที่มีดอกจัน ตรงนี้เลยตรงนี้เรียกว่าเนินเนปจูนนะ ขึ้นแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นจะมีเส้นลาภเส้นลาภจะแนบๆกันเลยกับเส้นชีวิตแบบนี้จะมี1เส้น2เส้น3เส้นก็ได้ยิ่งเยอะยิ่งยาวยิ่งดี แล้วก็เส้นต่อไปนั่นคือจะมีเส้นวิ่งมาจากเนินอังคารต่ำแล้วก็ยิงยาวขึ้นมาเลยที่เนินหลักทรัพย์ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าของใครมีเนี่ยโคตรจะวาสนาดีๆใครๆก็อยากมีเส้นนี้นะบอกเลยเขาเรียกกันว่าเส้นถูกหวยถ้าเกิดว่าใครไม่มีทำไงดีใช้ปากกาแดงเขียนตามอาจารย์ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งเส้นนี่จะขาดไปไม่ได้เลยทีเดียว ตรงนี้เรียกว่าเนินพุธตรงนี้ถามว่าทำไมถึงวาสนาดีจะไม่ดีได้ไงอ่ะในเมื่อพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโอ้โหปากเป็นเอกคิดเหมือนมีสาริกาอยู่กับตัวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากมีวาสนาดีๆแล้วก็ลองดูของตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีเส้นแบบที่อาจารย์บอกหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีทำยังไงเขียนเองได้เลยจ้ะมีบางเส้นหรืออะไรไงก็เขียนเพิ่มเติมไปได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมีวาสนาดีๆอย่าลืมพิมพ์น้อมรับสาธุ